รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Привет.
Здравствуйте.
Как дела?
Очень хорошо.
เป็นไงบ้างลูก
สบายดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้สิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ลุงนี่เห็นหนูสองคนนะหนูเอมมี่กับหนูเจนนี่เนี่ย ตั้งแต่ตอนเด็กๆเล็กๆ ยังอุ้มๆอยู่เลย ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้อุ้มไม่ไหวแล้วนะ
ตอนนี้หนูว่าหนูอุ้มลุงดีกว่าค่ะ
<laughs> เออ แล้วก็ตอนนี้จบม หกเรียบร้อยแล้วนะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว หนูเรียนยังไงบ้างเนี่ย ลุงยังจำได้หนูเคยไปอยู่มอสโก
ใช่ค่ะ อนุบาลแล้วก็ประมาณปหนึ่งค่ะ
แล้วตอนหลังหนูมาจบอะไรลูก
ตอนหลังมาจบมต้นที่โรงเรียนสถานทูตรัสเซียค่ะ แล้วก็ตอนมปลายก็จะเป็นของอเมริกาค่ะ
เป็นของอเมริกา ตอนนี้ก็จบแบบเรียบร้อย
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ก็ไปต่อปริญญาตรี หนูไปต่อที่ไหนเนี่ยกำลังจะเดินทางไปต่อที่ไหน
หนูไปต่อที่รัสเซียค่ะ
ต่อที่โรงเรียนอะไรลูกที่
เป็นโรงเรียนมันจะเป็นเอ่อเป็น cultural ค่ะ เป็นสำหรับเอ่อวัฒนธรรมพัฒนาพวกนี้ค่ะแต่เป็นของหนูจะเป็นสาขาดนตรีค่ะ
อืม แล้วจบมาหนูจะเป็นอะไร เป็นนักดนตรี
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นนักร้องแจ๊สค่ะ
โอ้ยหนูทำได้ดีมากจริงๆ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ลุงเห็นหนูร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรมาตั้งแต่หนูเด็กๆแล้ว แล้วก็หนูพัฒนามาได้ดีมากเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะ
อืมอันนี้หนูพูดภาษาอะไรได้บ้างจ๊ะ
พูดได้ภาษาไทยภาษาลาว
ภาษาไทยภาษาไทยภาษาลาว
ภาษารัสเซีย
ภาษารัสเซีย
แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ แต่ภาษาลาวนี่ร้องเพลงลาวด้วยด้วย
ก็พอได้ค่ะ
<laughs> เพลงลาวที่หนูร้องได้มีเพลงอะไรบ้าง
เอาเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีแล้วกันค่ะ มันไม่ใช่เพลงลาว เพลงอีสานแล้วกันเนาะ
อ่ะลองดูสิลูก
โอเคค่ะ
อืม
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
โอ้ เสียงดูเพราะมากเลย
ขอบคุณค่ะ ร้องแค่นี้ดีกว่ากลัวเดี๋ยวเพลงภาษาเราไม่ค่อยถนัดค่ะ
เออแล้วเพลงภาษารัสเซียเรา
เพลงภาษารัสเซียอันนี้น่าจะเป็นแบบเพลงถ้าได้ยินทุกคนน่าจะรู้จักนะคะเพลงกาจูชะ
อันนี้เราเรา
อันนี้อันนี้คือเป็นเพลง
เรารู้จัก
a must
เออแค่ลองดูสิลูก
โอเคค่ะ Расцветали яблони и груши,
แต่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 
поплыли туманы над рекой.
แต่
Выходила
แต่ แต่แต่แต่
на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
แต่ แต่ แต่แต่
Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
โอ้โหเพลงนี้เป็นเพลงแห่งความหลังเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงที่ทุกงานที่ต้องเจอเพลงนี้นะๆเป็นเพลงที่เหมือนกับอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเราเนี่ยนะ
งานจริงๆใช่ค่ะจิตวิญญาณของคนรัสเซียทุกคนค่ะแล้วก็คนที่ไปเรียนที่นู่นด้วย
มันเพราะมากนะ
ใช่ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยตอน อยู่ที่กรุงมอสโกเนี่ยนะ ลุงก็เดินกับเพื่อนๆริมแม่น้ำแบบมอสโกเนี่ย แล้วก็มีแสงไฟนะสาดมา แล้วก็บรรยากาศก็ จะบอกว่าไงอาสปาโกยหน่อย
อ่าสปาโกยนะ
เงียบมากเลยนะ
ดีค่ะ
แล้วก็เดินกันแล้วก็ได้ยินเสียงเท้ากอกกอกกอกไป ริมแม่น้ำมอสโก แล้วเพื่อนบางคนก็ร้องเพลง มอสโกยามค่ำคืน ลุงประทับใจมากเลย ลุงอยากจะให้หนูร้องให้ลุงฟังได้ไหมลูก
ได้
ลองให้ลุงฟังสิลูก
Не слышны в саду даже шорохи, Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера.
โอ้โหลูก พอหลับตามาความหลังเมื่อครั้งเก่ามันมาหมดเลย แล้วก็เห็นภาพหมดเลยริมแม่น้ำมอสโกนั่นที่หลวงเล่าให้ฟังแล้วแสงไฟมันสาดมาสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม สมัยก่อนนะตีสองเนี่ยเดินยังยังไม่เป็นอันตรายเลยมันปลอดภัยมากจริงๆแต่สมัยนี้ลุงไม่คิดว่าบรรยากาศเหล่านั้นมันจะมีมาอีกแล้ว
ไม่ได้แล้ว
มันหายไปหมดแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เรื่องความปลอดภัยก็หนึ่งเลยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. ลุงนิกิต้าคะแล้วลุงนิกิต้าแบบไปหลายประเทศมามากเลยอะค่ะเป็นประเทศไหนบ้างอะคะแบบเพลงของเขาอะค่ะที่ประทับใจลุงที่สุด
ที่ลุงประทับใจที่สุดนะนะครั้งหนึ่งเนี่ย ลุงขับรถแบบตระเวนสำรวจสาธารณรัฐแบบมาดากัสการ์สำรวจไปเรื่อยๆนะ จนถึงหมู่บ้านแบบชายทะเล เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้า หมู่บ้านที่ไม่มีเส้นทางติดต่อกับโลกภายนอก เป็นหมู่บ้านชนบทริมชายทะเล แล้วก็วันแล้ววันเล่าเนี่ยนะ ลมมันพัดเอาทรายเนี่ย มาค่อยๆสะสม กองพะเนินเทินทึก ทรายสูงมากไม่น่าเชื่อ สูงมากเหมือนกับเป็นภูเขาใหญ่ๆอะ แล้วเด็กๆอะเขาก็ไปข้างบนนะเขาก็ร้องเพลง ลุงก็ปีนขึ้นไปกับเขาด้วยนะแล้วพอขึ้นไปถึงบนยอดเนินเขานั้นนะ ซึ่งเป็นยอดเนินเขาทรายนะ เด็กชนบท ที่อยู่ในคามนิคมริมชายทะเลเนี่ยเขาก็ ร้องเพลงให้ลุงฟัง เขาร้องเพลงเสร็จเขาก็ตีลังกา จากยอดเนินทรายอะซึ่งมันสูงมากนะตีหกกระเบนไว้ข้างล่างไปข้างบนแล้วก็กลับมาร้องเพลงให้ลุงฟังอีก แล้วคนพวกนี้ ไม่มีเครื่องดนตรีอะไรฮะ ในหลายประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยผู้คนมีสตังค์มีเงิน ซื้อเครื่องดนตรี บางคนก็ต้องไปเรียนดนตรีแต่เด็กพวกนี้เนี่ยเป็นนักดนตรีโดยธรรมชาติเป็นนักร้องโดยธรรมชาติไม่มีเครื่องดนตรีแม้แต่ชิ้นเดียวแต่เล่นดนตรีกันได้
ใช่ ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ อ่าอ่าอ่า แต่แดแด เจนนี่เคย รู้จักประเทศเบนินไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
แล้วเคยรู้จักประเทศบูกินาฟาโซไหม
ยิ่งไม่เคยเลยค่ะ
เหรอ เมืองหลวงชื่อว่ากรุงวากาดูกู เคยไหม
ไม่เคยค่ะ
เหรอ ลุงเคยเดินทางตระเวนนะเมื่อสักสิบสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย
แล้วประเทศพวกนี้ค่ะมันอยู่ทวีปไหนอะคะ
อยู่ที่ทวีปแอฟริกา
แล้วพวกแบบประเทศพวกนี้เขามีความสนใจด้านดนตรีแบบไหนบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้เยอะมาก เยอะมากยกตัวอย่างเช่น ลุงไปประเทศเบนินนะ
ค่ะ
แล้วก็มีความแบบประทับใจมากนะ เพราะว่าที่เบนินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย พวก จากทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยชอบมาจับทาส
อ๋อ
แต่นั้นนะคนก็จะตัดแขนตัดขาตัวเอง นึกออกไหมว่าทำไมก็ตัดแขนตัดขาตัวเอง
เพื่อไม่ให้ไปเป็นทาส
เพราะถ้าเกิดว่า พวกผิวขาวจากสหรัฐอเมริกามาเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีขาไม่มีแขนเนี่ย เอาไปเป็นทาสไม่ได้ก็มันก็เป็นภาระ
ค่ะ
ดังนั้นในหลายเมืองที่ลุงเดินทางไปเนี่ยเขาก็จะมีอนุสาวรีย์ ของคนที่ตัดแขนตัดขา แล้วเพลงเหล่านั้นเนี่ย นึกถึงว่าเป็นเพลงที่มาจากส่วนลึกที่สุดของหัวใจ
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยเสียแขนเสียขา เสียอวัยวะเพื่อที่จะไม่ให้ไปเป็นทาสนะ หลานเจนนี่ว่าเพลงมันซึ้งไหม
ซึ้งค่ะ
ซึ้งเศร้า
คงจะกินใจมาก
โหยหวนกินใจมากมีบางคนเขาก็หนี พอรู้ว่าพวกฝรั่งมังค่ามาเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ตามหมู่บ้านแล้วเขาหนีทีนี้เขาหนีไปอยู่ไหนล่ะเขาก็หนีไปอยู่บ้านกลางน้ำมันจะมีทะเลสาบขนาดใหญ่มากเลย พวกเขาก็จะพายเรือทำมาค้าขายทำมาหากินหาปลา แล้วก็ทำงานอะไรพวกนี้ แต่ในระหว่างที่เขาพายเรืออะไรพวกนี้ไปนะ จิตวิญญาณเขาก็ยังผูกพันกับ เรื่องที่เขากลัวจะถูกไปเป็นทาส ดังนั้นนะเขาแสดงออกยังไงอ่ะเขาก็แสดงออกจากเพลง คนเรานี่บางทีไม่มีทางออกด้านอื่นนะ เพลงก็เป็นอย่างหนึ่งที่ ที่จะได้ระบายความรู้สึกในใจนั้นออกไป
Láti ìbẹ̀rẹ̀ ayé, ó tún burú sí i. Ọ̀rẹ́ wà nínú ọ̀rẹ́, ẹ ṣọ́ra. Tó lè fẹ́ sí wọn. Àwọn ló ń dẹ́rẹ́ ilé ẹbí, ibi iṣẹ́, ilé ọkọ. Ẹ ṣọ́ra. Ó lè ṣá onítọ̀tí tó sí láyé wọn. Ẹni bá mú kọ́lé, Olúwa nìkan ló lè sọ. Ọ̀rẹ́ mi, ọ̀rẹ́ mi, ọ̀rẹ́, yeah.
Ẹ ṣọ́ra.
แล้วก็เวลาลงไปในร้านอาหารเนี่ย คนก็จะร้องเพลงไม่น่าเชื่อนะเราตะลึงเลยนะ ว่าโอ้โหนี่ ร้องเพลงเนี่ยเพราะเพราะปิ๊งขนาดนี้ใช่ไหม แล้วพอเราไปเจอคนอื่นๆเนี่ย เราก็เจอคนเขาร้องเพลงได้เพราะอย่างเงี้ย
ค่ะ
นอกจากจะมาจากจิตวิญญาณแล้วเนี่ย ก็ยังมาจากการฝึกร้องเพลงจากในโบสถ์
ค่ะ
โบสถ์นี้ช่วยสร้างนักร้องเยอะนะ
ใช่ค่ะ
หนูนับถือศาสนาคริสต์นิกาย
แคทอลิกค่ะ
โรมันคาทอลิก
ค่ะ
แล้วเคยไปร้องเพลงในโบสถ์ไหม
เคยไปกับคุณพ่อค่ะแบบไปอ่านเขามีเขาจะแจกเนื้อเพลงให้อยู่แล้วตามโบสถ์ก็เราก็จะสามารถร้องกับเขาไปด้วยแต่เนื่องจากว่าหนูไม่ได้ทำมันมาตั้งแต่เด็กก็เลยค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนค่ะก็ร้องบางเพลงเท่านั้นค่ะ
อืม แต่บางทีเขาก็จะมีคณะร้องเพลง
คณะเขามีทุกวันอาทิตย์เลยค่ะเวลาที่เขามีสัมมนากันที่นู่น
นึกถึงคนแบบฟิลิปปินส์ จะร้องเพลงเพราะ
ใช่ค่ะหนูเคยไปที่โบสถ์ของโปรเตสแตนต์นะคะ
อืม
ที่ที่ประเทศลาวอะค่ะแล้วทีนี้เขาคนฟิลิปปินส์เนี่ยร้องเพลงจากใจมากเลยค่ะแล้วฟังแล้วกินใจมากค่ะร้องในโบสถ์
ลุงก็เคยไปโบสถ์อย่างเงี้ยที่ประเทศลาว ไปมาหลายโบสถ์ แล้วก็ฟังเพลงในโบสถ์เพราะมากจริงๆแล้วนอกจากนั้นเนี่ย ลุงก็เคยไปฟังเขาร้องเพลง ใน ประเทศติมอร์ตะวันออกเป็นเพลงในโบสถ์เหมือนกันไพเราะเพราะพริ้งอะไรเหมือนกัน ไม่แพ้ ในประเทศทางแถบแอฟริกาตะวันตกที่ลุงได้ตระเวนไปเลย แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดว่า ร้องเพลงจากจิตวิญญาณขนาดจะต้องหนีภัยที่จะเอาชีวิต เอาไปเป็นทาสปราศจากเสรีภาพต้องทำงานหนักตลอดทั้งชีวิตจะต้องตายในแผ่นดินอื่นอะไรทำนองนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้นไป เรียนหนังสือจบ เราอยากจะเห็นเพลงที่ กระชากจิตวิญญาณของเราเนี่ยออกไปให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยไปแอฟริกาตะวันตก
ค่ะ
นอกจากจะมีประเทศเบนินนะ แล้วก็มีประเทศโตโก้ เคยได้ยินไหมโตโก้
ไม่เคยเลยค่ะ
โอโตโก้นี่เป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มาก ทุกหมู่บ้านเนี่ย เขาจะมีแข่งขันประกวดร้องเพลงแล้วก็เต้นทุกหมู่บ้านมาประกวดเต้นมาประกวดร้องเพลงกัน
ค่ะ
คือนอกจากจะร้องเพลงประกวดกันแล้วเนี่ย บางทีลุงก็ตระเวนไปในวันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์ไม่มีใครอยู่บ้าน
ค่ะ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรือบางหมู่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกคนไปที่โบสถ์ มีเผือกก็อยู่เผือกไป มีมันก็อยู่มันไป มีข้าวก็อยู่ข้าวไปแล้วก็ไปประมูลกัน หนูเจนนี่อาจจะมีเผือก
ค่ะ
แต่อยากจะได้ข้าว หนูเจนนี่มีคนเอาข้าวมาหนูเจนนี่ก็ไปประมูลข้าวเป็นเงินเท่าไหร่ก็เงินนั้นก็เป็นเงินบริจาคให้กับโบสถ์ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการร้องรำทำเพลง ดังนั้นน่ะคนอยากจะไปโบสถ์ ประการแรกก็คือ ไปพบพระเจ้า
ค่ะ
ไปทำบุญ ไปพบปะสังสรรค์กันแล้วนอกจากนั้นนะก็เหมือนกับยังจะไป ได้ของบางประเภทที่ตัวเองไม่มี
ค่ะ
แต่เป็นการได้ของที่ ซื้อแล้วเงินนั้นนะตกอยู่กับโบสถ์
ค่ะ
และนอกจากนั้นก็ยังได้ไป แสดงออกถึงการร้องรำทำเพลง
แสดงว่าอย่างนี้คนพวกนี้ค่ะเขาก็จะมีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือดมาเลยใช่ไหมคะ
อย่างมากเลยลูกอย่างมากเลย
คือนอกจากร้องเพลงอะค่ะเขาจะมีท่าเต้นอะไรพวกนี้บ้างไหมคะเพราะว่าคือถ้าคิดถึงแบบท่าเต้นแบบประเทศไทยโอเคประเทศลาวหนูคิดว่าเรื่องลำเรื่องอะไรเงี้ยค่ะหนูพอคิดได้ค่ะของรัสเซียก็คิดออกค่ะว่าเขาเต้นประมาณไหนแต่ว่าของแอฟริกาตะวันตกนี่คือหนูคิดภาพไม่ออกเลยค่ะ
ก็ รำทางแถบนู้นเนี่ยลุงก็ไปเจอท่าเต้นพวกเขานะ ท่าเต้นของพวกเขาเนี่ยมักจะ เลียนแบบสัตว์
เลียนแบบสัตว์
เลียนแบบสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่ ในไก่ละเต้นกันทั้งมืออย่างเงี้ย
ไก่
แล้วก็ทุกงานศพจะต้องมีการเต้นรำตามงานศพต่างๆเนี่ยที่ ลุงตระเวนไปเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นท่าเต้นของเขาเนี่ยเป็นท่าเต้นแบบเป็นท่าเต้นแบบแม่ไก่อะ แล้วก็ก็จะมีประดิษฐ์ท่าเต้นแบบแม่ไก่ลุงไม่รู้นะเป็นไก่แก่ไก่อ่อนลูกไก่ลูกเจี๊ยบอะไรนะแต่ว่าประดิษฐ์ท่าเต้นกันสวยมากแล้วเป็นท่าเต้นแบบวัฒนธรรม ประจำชาติของเขาเลยนะ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นเลย
พูดถึงแอฟริกาไปแล้วอะค่ะ ถ้าแบบคิดถึงเรื่องการเต้นรำการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วประเทศแถวอเมริกาใต้อะค่ะลุงนิกิต้าเคยไปแถวนั้นบ้างไหมคะ
ลุงเคยไปหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นแบบอาร์เจนตินาเป็นคิวบาเป็นเอกวาดอร์แล้วก็เป็นประเทศอื่นๆหนูสนใจประเทศไหนอะ
หนูสนใจเอกวาดอร์ค่ะ
เอกวาดอร์นะ
ค่ะ
เอกวาดอร์เนี่ยเป็น ประเทศที่มีเมืองหลวงคือกรุงกิโต
ค่ะ
เป็นเมืองหลวงที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลก
โอ้
เวลาเดินต้องเดินช้าๆบางๆ เบาๆเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็นลมง่ายอะไรทำนองนี้นะแล้วผู้คนนี่นะก็เออ
ค่ะ
ลุงว่าเขาก็เต้นรำเก่งมาก แล้วก็เขาพูดภาษาสเปนกันส่วนใหญ่
ค่ะ
ร้องเพลงในภาษาสเปนเต้นรำเก่งร้องเพลงเก่ง ไปตามถนนหนทางนี่ก็จะเจอคนดีดกีตาร์ดีดเครื่องดนตรีร้องเพลงตามร้านอาหารนี่ก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ส่วนมากเป็นร้านอาหารที่ไม่น่าจะเชื่อว่า จะจัดได้เป็นระเบียบสวยงามอะไรอย่างนั้นเนี่ย เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกแล้วก็ชอบร้องเพลงในโบสถ์เหมือนกัน แล้วก็ในงานเลี้ยงต่างๆนะ ก็จะมีการร้องรำทำเพลงกระโจนลงมาเต้นรำเชิญเราไปเต้นรำ ไป ประเทศแบบเอกวาดอร์เนี่ย จะต้องเตรียมตัวเรื่องการเต้นรำเนี่ยแบบเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ต้องฝึกไว้เลยต้อง
ต้องศึกษาก่อน
ต้องศึกษาไว้ก่อนเลยเพราะถ้าเขามาเชิญเราแล้วเนี่ยและเราไม่ไปเต้นรำเนี่ยก็ถือเป็นการเสียมารยาทมาก
ค่ะ เดี๋ยวเดือนกันยาเนี้ยค่ะหนูจะไปเรียนต่อที่รัสเซียแล้วนะคะที่
ไปเรียนที่
มหาลัย Московский государственный институт культуры ค่ะ
ไปเกี่ยวกับเรื่องทางวัฒนธรรมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคุณลุงคือมันจะเป็นวัฒนวัฒนธรรมของทางรัสเซียเลยค่ะมีหลากหลายรูปแบบมากหลายคน
ทั้งทั้งประเทศเลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะทั้งประเทศเลย
เป็นประเทศที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
หนูโชคดีมากนะไปเรียนสถาบันเดียวเนี่ยเท่ากับหนูเรียนร้อยสถาบันเลยนี่ความรู้จะหลากหลายมากแล้วจะมากมายจริงๆ
ค่ะ คือหนูก็อยากเชิญคุณลุงไปถ่ายทำที่นู่นนะคะเพราะว่าหนูจะทั้งแสดงทั้งอะไรหลายๆอย่างอะค่ะอยากจะชวนทุกคนไปสนุกด้วยกันไปชมภาพว่าเราจะมีกิจกรรมแบบไหนกันบ้างอะค่ะ
ลุงไปถ่ายทำแล้วก็เอาภาพมาแพร่ภาพในประเทศไทยได้นะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ถ้างั้นลุงไป
ยินดีมากเลยค่ะ